ฝากเพจ เค เค Gaming กันด้วยนะครับ สตรีมสดสองทุ่มเป็นต้นไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ หาตัวไปหาเล่นตัวที่ทีมด่าพ่อดีกว่าฮะไปปั่นประสาททีมกันดีกว่าฮะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกดไลค์กดแชร์เพจ เค เค Gamer ด้วยนะครับ กดไลค์ให้แล้วจ้า ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับให้เพจ เค เค Gaming ด้วยนะครับผมไปเล่นตัวที่ชาวบ้านเขาด่าพ่อดีกว่า <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ อ่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะชวนกันเล่นได้นะ ใครว่างอยู่ก็มาเล่นกับผมได้นะตอนนี้ อ่า ตาต่อไปใครนะ คุณ คุณแอม ไอไอไอแอม ตาต่อไปเล่นด้วยได้ไหม ได้ครับผม เล่นได้ เล่นได้ครับ เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวอยากเล่น rank หรือว่าโหมดคลาสสิกบอกผมด้วยนะ เดี๋ยวผมสร้าง อันนี้ผมเล่นโหมดคลาสสิกเฉยๆนะ ผมเข้ามาป่วนชาวบ้านเขาเฉยๆทำไม mage มาอย่างเร็วเลย จะดึงโดนไหมฮะ จะดึงโดนไหมฮะ เจะมาแต่เออหือ <laughs> ว่าวไปละหนึ่งดอก <laughs> โดนชาวบ้านเขาด่า เดี๋ยวจะโดนชาวบ้านเขาด่า เฮ้ยผมกะดักเขาแล้วนะเมื่อกี้ เอาอีกสักรอบนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะอืม ดึงยังไงให้ชาวบ้านด่าพ่อนะฮะ ดึงอย่างนี้ฮะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราโดนแล้วเพื่อนเราโดนแล้ว stun ไว้ก่อน stun ใครไม่รู้แต่ stun ไว้ก่อน <laughs> สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ไง นี่ไง เอาดิเพื่อน เอาดิ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายอะไร ล่วงอะล่วง <laughs> ทำไมทำไมผมดึงเขามาแล้วแบบ <laughs> ทีมเราต้องได้ฆ่าดิ ไม่ใช่เขาฆ่าผม ผมต้องไปฆ่าเขาดิ ทั่วไปก็ได้ครับ อ่าครับผมได้เลยครับ ให้ผมเรียกอะไรคุณแอมไอแอมโซดาโซแซม ครับเดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวผมสร้างห้องไว้นะครับ เล่นขำๆนะครับ มีใครจะเล่นด้วย อ่า เดี๋ยวเล่น อ่าเขาเอาป่า นี่ไงดึงไว้ว่าวอีกทีหนึ่งครับ ทีม Help me please อุ้ยเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวนะฟิกไอ้ flicker flicker ผมไม่มีด้วย โอ้โหโคตรหนืดอะโดนอะไรเนี่ย เอาเอาเอาเดี๋ยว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 บินได้แล้วเหรอ บินได้แล้วเหรอ มาดิ ไปไหน เอาดึงว่าวดึงว่าวอีกสักรอบหนึ่ง เลสมา อ๋อ ผมไม่มีรองเท้า ว่าทำไมวิ่งช้าแปลกๆ เดี๋ยวขอออกรองเท้าก่อนนะ นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ไป พร้อมแล้วครับผม พร้อมแล้ว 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 เมื่อก่อนผมแม่นนะ เดี๋ยวนี้ทำไมผมไม่แม่นวะ นี่อย่าดึงดับแบบพับจี โอ้โห เรียบร้อย ดีนะไม่มีใครอยู่ อายเขา <laughs> ดีนะไม่มีใครอยู่ ไม่งั้นอายเขาตายเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวจะต้องไปแย่ง มานี่ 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 เออ flicker ไป เกือบไม่ทัน มานี่เอานี่โอเคได้ของซับแล้วเดี๋ยวนะเสียงกระตุกนิดนึง มานี่บัดจะบัดอือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเน็ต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 โอ้ยอยู่ดีก็ดีดขึ้นไปสามร้อยกว่าอะไรครับเนี่ยดึงดักไป พับจี โอ้ยผมไม่น่าดักเลยอะเอ้ยผมเอาดีๆละ ผมเอาดีๆละผมเอาดีๆละผมเอาดีๆละผมผมผมไม่เล่นละบางทีก็แบบ carry เราไปไหนเนี่ยมานี่ดิมานี่ดิเอาดีๆเลยเอามาดีๆเลยมาดิแหมเล่นจิ้มจ่อยๆนะไม่ได้โอ้โหโคตรหล่อเลยช็อตเมื่อกี้แต่ได้เป็น kill ของผมด้วยนะเมื่อกี้เอาเลสมาเลสมาเอาเลสเอาเลสเอาเลสโอ้โหถึงแล้วไม่ถึงอะโอ้โห คือคือคือช็อตนี้เลสอ้าวโดนแล้วกูโดนแน่กูโดนแน่เมื่อกี้ถ้าไอตัวโซ่มันยาวอีกหน่อยนึงได้เลสแล้วนะสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอะไรเนี่ยโอ้โหกระตุกใหญ่เลยมือถือผมยิ่งไม่ค่อยไหวอยู่นะกับการไอ stream อ่ะเพราะว่าเครื่องที่ผมเล่นเกมจริงๆมันซ่อมอยู่ตอนนี้ผมใช้มือถือตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาเล่นแทนเพราะว่ามือถืออีกเครื่องหนึ่งมันซ่อมอยู่อ่ะขออนุญาตชาร์จแบตถอดสายชาร์จแบตมากระตุกอ่ะกระตุกใหญ่เลยทุกคนเออได้พอลื่นอยู่ frame rate ตก เอ้า ข้างล่าง สองต่อหกจังหวะนี้อะไรเอ่ยแทงดีแต่ทีมไม่ดีมันก็จบนะครับอ้าวเรียบร้อยป้อมกูแตกมูลาดทำไมมูลาดไม่มา กันป้อมให้เลยมูลาด มานี่เอาดึงว่าวอีกอือหือนี่ไงแท้จริงก็บินมาไม่บินมาดึงมาก็ได้ดึงมาก็ได้ นี่อ่าอ่าโคตรสวยแต่ทีมไม่ได้คืออะฮืออะฮืออะฮืออะไรครับเนี่ย อันนี้ก็แจ้งเตือนอยู่ได้อ้าวกดยอมแพ้กันแล้วเนี่ยครับสังคมสังคม ROV กดยอมแพ้กันแล้ว ใจเย็นๆสิทุกคนสวัสดีครับกำลังเปิดช่องใหม่ครับผมไม่ใช่ว่ากำลังเปิดช่องใหม่เปิดนานแล้วแต่กำลังมา stream ในคอมครั้งแรกครับทุกทีจะ stream ในมือถืออ้าวทีมเรามีไอ้นี่ด้วยเหรอใจเย็นๆทีมใจเย็นๆใจเย็นๆครับผมกดบอกเขาก่อนว่าใจเย็นๆอ่ะได้แต่ อืมโซ่ไม่ถึงอีกแล้วบินมาอีกแล้ว อืมว่าวไปอีกหนึ่งที นึกว่าจะบินเข้ามาในบ้านผม เป็นแท้งที่อยู่ข้างหลังฮะ แท้งปอดแหกเป็นแท้งปอดแหกแท้งอยู่ข้างหลังฮะเออมันปิงอะไรเนี่ยมือถือไปกันบนหน่อยนะฮะจังหวะนี้วิ่งเร็วกว่าเขาสักทีนะ ป่านี้ต้องมีคนแน่นอนชุบชุบอือหือว่าวไปอีกทีนึงครับ เช็คดูเช็คดูเดี๋ยวแล้วทีมเราอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ใจเย็นสิครับสู้ไม่ได้แล้วออกไปบวกทำไมอ่ะผม เอาละมีคนยืนยืนธรรมดาผมว่ายืนมียืนพิมพ์อ่ะจังหวะนี้ เออหือเวลาดึงดักไม่ค่อยมาเลยนะนี่เนี่ยตีไปหนึ่งทีอืมอย่านะอย่าบินมานะ ผมไม่สู้คนนะอือหือเวลาดึง แล้วเดี๋ยวแม่แม่คุณยืนยืนสวยเลยตรงนี้อ้าวตายตายแน่ถ้ายืนสวยอย่างเงี้ยอ้าวดึงติดคลิป สุดๆแล้วจ้า สุดๆแล้วจ้าล่วงนะล่วงแล้วเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวทีมเราออกกี่คนเนี่ย ทีมเราออกเหรอทำไมเขายืนยืนยืนธรรมดากันเลยอ่ะเราไม่ออกดีกว่า <laughs> เราไม่ออกดีกว่า ยืนยืนเขายืนเหมือน เอ เอฟ เค กันเลยอ่ะ คือสู้ไม่ได้แล้วก็กดยอมแพ้พอกดยอมแพ้แล้วก็ เอ เอฟ เค กัน คืออะไรครับเนี่ย มีใครจะเล่นด้วยไหมครับผม เดี๋ยวผมสร้างห้องให้นะ เล่นจนโดนเอ่อเล่นจนโดนด่า แต่ <laughs> ยอมรับนะตอนนี้รอบนี้ไม่โดนด่านะ ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลย แต่กดยอมแพ้รัวๆเลย <laughs> ค่อนข้างแหลกนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยมือถือผมอะเพราะว่ามือถือผมใช้เครื่องเก่าในการ stream อยู่ตอนนี้ เนี่ยขนาดภาพเอฟเฟกต์ยังกระตุกเลยนะ เครื่องเล่นเกมผมซ่อมอยู่เฉยๆนะ จะเป็นสองเดือนแล้วยังไม่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดหัวใจให้เขาด้วยแล้วกันนะ กดไลค์ไว้ก่อนเผื่อไลค์นี่จะจะกลับมาเพจเราฮะ มีใครออกไหมไม่มีนะ ผมว่าไม่มีใครออกนะ แต่คือเขายืน เอ เอฟ เค กันเฉยๆ
ฝากเพจ เค เค Gaming กันด้วยนะครับ สตรีมสดสองทุ่มเป็นต้นไป ขอบคุณครับ